ไม่ได้ใส่
อ้าวจะรีวิวอะไรคะสาวน้อย
ก็จะมารีวิว เล่านิทานกัน เป็นน้องพี่นานะคะ เป็นลูกเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นหมอนลูก หมอนลูก ก็คือหมอนของเจ้าตัวน้องคนนี้ นอนได้เพราะว่าตัวเล็ก
อ้าว พี่เป็ดนอนเป็ดเหรอ
ใช่
ให้พี่เป็ดนอนเป็ดนั่นเอง
ก็เขาก็เขาแถมมา กับตุ๊กตาเป็ดไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่แถมที่นอน่อ่าใช่
ใช
คุณแม่ซื้อให้
คุณแม่ คุณ แม่ไปซื้อที่นอนแล้วเขาก็แถมตุ๊กตาเป็ดมาไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพี่คิตตี้ เราไปปาลูกโป่งกันมานะคะ
ใครปาได้ ชนะเลิศ
ได้จูน
เก่งมาก
ได้สองตัวนะครับตัวใหญ่สองอันเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเป็นพี่มาอีกตัวหนึ่งเป็นพี่คิตตี้
ว้าว ชนะเลิศ